วิ่งมาจากไหน หึ วิ่งมาไหนมา เนี่ยอยากรู้ไอ้เขี้ยวมันไปอยู่ไหนเนี่ย หึ อยากรู้จังไอ้เขี้ยวไปไว้ไหน มันตายหรือมันยังอยู่ ถ้ามันอยู่มันไปไหนมันไม่มา หิวข้าวไหม หึหิวข้าวไหมแม่เห็นยืนอยู่นู่นในดงนู่นนะเหมือน ไอ้ดำล่ะมันใครล่ะเมื่อกี้นี่ หึ มันใครกัน เน่นยืนอยู่ตรงนู้นนะบ้านยายเล็กอ่ะ มันใครดำดำอ่ะ ฮะมันลูกใคร มากันเยอะแยะ มันลูกไข่ว่ามันเหมือนไอ้ดำจังเลย ฮะ ลูกไข่เหมือนไอ้ดำจังเลย เอาเลย ดีมันจะขาด ไอ้ดำลุกมา ลุก ไปแล้วไม่ลุกมาไปแล้ว มาเร็วๆ เอ้า เดี๋ยวแตกอีก ลุกมา เนี่ย จะเอาไหมเนี่ย ไม่เอาแม่คืนนะ ไม่เอาคืนนะ เออ ถ้าไม่เอาจะได้เอาคืนดูนะน้ำลายไหลย้อยขนาดนั้นยังจะนอนเล่นตัว เดินหมดเรี่ยวหมดแรงงั้นน่ะเป็นไร ไปเอาไป เอาข้าวไป เอาไม่เอา ไม่เอาเอาคืนนะ ไม่เอาจะเอาคืนนะให้คนอื่น เอาไหม ไม่เอาเลย ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาคืนละ ไม่เอาไม่เอาคืนนะ มาเอาไปเดี๋ยวนี้ เป็นไรหรือเปล่านะ ฮะ ไม่สบายเลย ดำเลย มันเป็นยังไงวะ ดำเป็นยังไงวะจะเอาไหมล่ะ ฮะ อ่ะ ไม่เอาหรือไม่เอาคืนนะอ่ะ มันมีไก่อยู่ในนั้นแหละ กินดูก่อน แม่ มีการเรื่องมากอีก หุงให้กินไหวไหมล่ะเนี่ย หุงมาให้กินยังเลือกอีก น่ะ มันได้กินนะแป๊บเดียว อืม บอกว่าไก่มันอยู่ในข้าว ลองกินดูก่อน โอ้ย เข้าร่มแล้วไม่อยากออกเลย แดดร้อนมาก ไม่ไปแล้ว ไอ้จ้อยนี่เป็นอยู่ไหนกันอีกแล้ว หาดำเห็นไอ้จ้อยไหม หึ นี่ไปแอบอยู่ท้ายซอยนู่นอีกเลยเนี่ย